หรือว่าจะทำให้แนทก่อนพี่กินก่อน
ใกล้หมด
จะได้ทำพี่ยาวๆแนท นุ่นกินก่อนก็ได้ แนทไปทำก่อนไป
นั่งคุยกันแล้วเหรอ
ไม่
แดง
นี่ไงก็นั่งเล่นในห้อง
โหจะถึงเหรอพี่พี่
ตามรอยเลย
สามทุ่มหนึ่งครับ
ใช่ไหม
สามทุ่มหนึ่งครับ
อืม ขอบคุณครับพี่เวีย สาวๆตรงโน้นน่ะที่เพิ่งมา ยังไม่รู้เอาชุดจากอะไรอ่ะ แอต้อม มีชุด มีชุดไหมหรือว่านี่ไง ใช่อ่าเดี๋ยวตอนที่ ถามไอ้ตองอ่ะให้ตองบอกไป แล้วก็มาหยิบชุดตรงนี้เลือกเลือกเอามันจะมีชุดรวมๆห้าแดงขอบคุณครับ ดูผมดิ นี่คือผมที่มันเกิดใหม่นะดู นี่ถ้าใครไม่
โคตรยาวอ่ะ
ผมที่มันเกิดใหม่อ่ะ จริงๆอ่ะมันต้องเป็นคุณแม่หลังโคตรที่มันเป็นเนื้อ ที่ผมเพิ่งเกิดใหม่
ชอบไปแล้วไงเมื่อเช้า
อาจจะตั้งตรงดีกว่า
พี่หนึ่งห้าเท้า
แหวกก็ บาน
ไปหนึ่ง
แรงมากเลย แรงมากเลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงโครงหน้าเป็นผู้ชาย
นี่เป็นใช่ไหม
แนทหน้าเหมือนคนโบราณจัดเลยพอขึ้นข้างบน
โอ้โหแรง
เขาถามว่าเขาจะแหวกเขาจะเสยเขาบอกเสยดีกว่า เขาแหวกจะ
ไม่ใช่เหมือนว่า
พอดีว่าไปทำหน้าให้เข้ามาตีเรื่องมา
ตัวไม่สมจริง
ที่ไหนล่ะเหมือนคนโบราณเลยทำทำเลยผู้จริง
พอเสร็จแล้ว
โอ้ห้า
เสร็จแล้วไหม
ห้าเท่าแล้วเท่าไหร่แล้วพ่อ มันขึ้น พี่หนึ่งห้า
ไปก่อนเลย
พี่หนึ่งห้าเท่า
อย่าซอยไทยเลยอ่ะ
พี่ปุ๋ยห้าเท่า มันเกินแล้วหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวปล่อยจะงอยมาที่อัด
แต่ถ้าข้างๆมีแบตเตอรี่
ฮะ
ก็เกินไป
เป๊ะมันจะเป๊ะเลยอ่ะ
มันมันสี่ร้อยแล้วหรือเปล่า
เออเนี่ยพี่ตะวันบอกว่าไอ้ติ๊กพูดเด็กผู้ชายอย่างนี้ได้ไง
มันสีแล้วหรือเปล่า
นี่ว่าวันนี้
ความรู้สึกนะ เกินแล้วหนูลองดูได้ไหมแป๊บนึงนะ
แบบตามพี่เคยแล้ว
เออหนูก็สิแป๊บนึง
พี่ตะวันฝากให้หน่อย